กาศเนาะวัน ที่ว่า เป็นวันเส้นโดนตา บ้านก่อแก้วเนาะ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันเส้นโดนตาอาจารย์ก็ได้เดินทางมาเส้นโดนตาเขาเรียกภาษาเขมรเขาเรียกว่าเส้นโดนตาเนาะ แต่ที่อื่นนี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไง ก็วันนี้มีเขาเรียกว่า ทำตามประเพณีของเขมรอาจารย์ก็ได้เดินทางมาที่ก็ถือว่าโอกาสดีแล้วก็เรื่องของแนวทางที่อาจารย์ได้ มาแล้วทีนี้ก็ ปรากฏว่า อาจารย์ก็ได้มา มอบให้วันนี้จะปล่อยครั้งเดียวทั่วประเทศไทยเนาะใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทุก YouTube แล้วก็ขอให้ร่ำรวยงวดนี้กดไลค์กดแชร์กันทุกๆคนเนาะให้ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ จะมีอีก2-3 ช่องที่กำลังขึ้นหน้าไลฟ์อยู่กำลังยังไม่เสร็จเดี๋ยวสักหน่อยก็ติดตามมา
มีพิธีอะไรมั้งครับอาจารย์วันนี้
ก็ มีพิธีเส้นโดนตา พิธีเส้นโดนตาก็คือ เขาจะได้นำขบวนแล้วก็นำของเส้นแล้วก็มาเส้น ที่นี่ แล้วก็ตามประเพณีก็จะมีคนแก่ก็จะรออยู่ที่นี่ก็จะมีเครื่องเส้นต่างๆเราก็จะรอ เส้นอยู่ที่นี่พร้อมกัน เสร็จแล้ว ก็จะใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมง ก็จะมีข้าวจ้ำนำสวดแล้วก็เส้นไหว้ ตามประเพณีก็จะจัดทำกันทุกปี ในวันดับ ในวันเส้นไหว้บรรพบุรุษ ก่อนวันเส้นไหว้บรรพบุรุษเนาะ แล้วก็ทางเขมรแถวนี้เขาก็จะมีการจัดทำไอ้ตลอด แล้วก็วันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกไปไหน ให้รอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะมี ช่อง YouTube อีก3ช่องเดี๋ยวก็จะได้ตามมาพร้อมกันในการปล่อยแนวทางในวันนี้เนาะ เดี๋ยวให้รอก่อนใจเย็นๆสัญญาณชัดเจนไหมเราบอกอันนี้ว่าเสียงชัดไหม เสียงชัดเจนไหม
เสียงน่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียง
มีเสียงชัดเจนไหม
เสียงชัดเจนไหมคะ FC
พิมพ์มา ว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่า
ค่ะ
ภาพเสียงครับภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับเนาะ
เสียงชัดเจนไหมเสียงเป็นยังไงบ้าง เสียงชัดเจนไหมเสียง
เสียงชัดบ่ค่ะเสียงชัดบ่
ภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะครับ
คอมเมนต์มาในเด้อค่ะ
เสียงชัดเจนไหม
บอกเลยครับเด้อ จะได้เปลี่ยนสถานที่นะครับ
เสียงชัดเจนไหมก็คอมเมนต์มาจะได้รู้จะได้เอามาใกล้ๆขยับมาเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเสียงชัดเจนไม่ชัดเจนเพราะอาจารย์พูดไปเพราะว่ามันบางทีเสียงอะไรมันเยอะทีนี้เราก็ ไม่ได้ยิน ใช่เสียงแทรกเยอะบางทีก็ไม่ได้ยินเพราะว่าบรรยากาศสวัสดีทุกๆคนเนาะ แล้วก็
500 คนแล้วค่ะ
500 คนเนาะ ถ้าไม่ถึง500ไม่บอก ก็สวัสดีทุกๆคนลูกศิษย์ของอาจารย์ทั่วประเทศไทยแล้วก็ที่ได้กำลังดูนั่งดูไลฟ์สดอยู่ที่ไหนก็ดีก็ตอนนี้ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก็จะถึงเวลาอันเหมาะสมก็เวลาที่สมควร อาจารย์ก็จะได้เขียนวางแนวทางให้สำหรับทุกคนในวันนี้ สำหรับเสียงใครที่ไม่ได้ยินให้พิมพ์ช่วยพิมพ์บอกว่าชัดเจนไหมได้ยินไหม ตอนนี้ใครที่กำลังดูจากที่ไหนให้พิมพ์มาเลยว่าตอนนี้เสียงชัดเจนไหมเสียงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บางทีเสียงมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ให้พิมพ์บอกด้วยว่าชัดเจนหรือไม่ชัดเจนให้บอกด้วย บอกที่ชัดเจนไหม
ผมชัดเจนครับ
เสียงชัดเจนเนาะ
ผมคนชัดเจนอยู่แล้ว
ครับเสียงเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมนะครับผม
<laughs> คนชัดเจนเนาะบ่าวทีนบ่าวที
ครับ
ยอดเสียง
<laughs> เมื่อเช้านี้มานั่งถาอาจารย์เมื่อเช้าเลยเมื่อเช้านี้
โอ้ยบอกให้ผมมา7 โมงเนาะผมมาหอดผมนอนมาเล่นตื่น
แม่นดอกคน
โอ้ยจะแม่นเราขัก
บ่มีเวียกซื่อๆดอก
โอ้ตายตาย
มาตั้งแต่เช้า มานอนรอกลัวจะไม่ได้แนวทางให้กับ FC ผู้ใดสงสารบ่าวที่ก็โอนให้เราจัก100
แน่
200
เอาแหละที่ไหนสวยจังนะครับตอนนี้อยู่ที่
ค่าน้ำมันเนาะเรายางเมื่อไหร่
อยู่ที่ไหนคะอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
บ้านเกาะแก้ว
ตอนนี้อยู่ที่
ตำบลเกาะแก้วเนาะ
อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้ว อ่างเก็บน้ำนะแล้วก็บริเวณแถวเนี้ย ก็จะเป็นปู่ตา
ศาลปู่ตา
ศาลปู่ตาก็จะอยู่ริมน้ำอ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว หมู่บ้านวัตวิถีเขาเรียกอะไรนะ
อะไรยนต์วิถีอะไรสักอย่าง
<laughs> ยนต์วิถีอาจารย์ก็ไม่ถูกก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งซึ่งใครที่อยากมาเที่ยวหรือว่าอยากมาพักผ่อนก็สามารถมาได้ให้มาเวลาก็ประมาณค่ำๆเนาะมานั่งดูชมวิวก็จะเป็นสะพานยาวมากสะพานข้ามน้ำห้วยทับทัน ใช่ก็จะเป็นสะพานยาวมาก เป็นที่ท่องเที่ยว
มองเห็นลิบ
ใช่จะเป็นสะพานขาวยาวมาก
เสียงเป็นยังไงบ้างเนาะเสียง ชมเนาะครับ
ว้ยคนสุรินทร์
เป็นไงเนาะ
เดี๋ยวเพลงหน้าน่ะ
อะไรเพราะว่าอาจารย์ได้นั่งนิมิตให้กับลูกศิษย์ทุกคนว่า ได้นั่งนิมิตว่าเห็นตัวเลขลอยขึ้นมาเหมือนเดิมสีแดงเลย และอาจารย์ก็เลยมั่นใจว่างวดนี้ยังไงก็มาแล้วก็เป็นคุณนิมิตที่ดีแล้วก็นิมิตว่าโดนตำรวจจับที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นงวดแล้วก็เป็นนิมิตที่ดีงาม ฝันว่าโดนตำรวจจับ อาจารย์ก็ถ้าฝันอย่างนี้ทีไรอาจารย์จะถูกหวยตลอด นะอาจารย์จะถูกหวยตลอดถ้าฝันอย่างนี้นะจะถูกหวยตลอด ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ว่าอาจารย์บอกเลยว่า อาจารย์มีทีเด็ดให้แน่นอน
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เราก็
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวไปแล้วงวดนี้เราก็จะโดนเม็ดเดียวอีก
ค่ะ
เม็ดเดียวแล้วก็อาจารย์บอกเลยว่างวดนี้อาจารย์มั่นใจมาก มั่นใจสุดๆเพราะว่าเลขที่อาจารย์ได้มานั้นอาจารย์เห็นเป็นเลขสีแดง อาจารย์ให้สำหรับคนงบน้อยงวดนี้ที่รอคอยแล้วก็ติดตามอาจารย์เนาะ ให้สำหรับคนที่งบน้อย หรือง่ายๆ คือพวก บ่ได้เงินหมื่นน้ำเขา
โอ้ยอย่าว่าดังเลยครับ
พวกบ่ได้เงินหมื่นน้ำเขา
บ่ได้คือกัน
ว่าเป็นยังเนาะ อีหยัง อ๋ออ่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะนั่งเนาะ
นี่คุณเกศยาถามว่า บาวทีนี่ตัวขาวไหมอาจารย์
ขาวแห้งครับ
ขาวไปหมดเลยขาวไปหมดเลยอาจารย์ตอบ
ก็เดี๋ยวจะบอกว่าใครถามเมื่อกี้นะ
ไอ้คุณเกศยา
คุณเกศยา บ่าวทีจะเป็นคนขาว
ขาวไปหมดเลย
ขาวไปหมด
ใช่
เหลือแต่ความ
ปูตา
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 ประจำหมู่บ้านจะมีการเส้นไหว้ทุกปี แล้วก็จะมีการแห่ขบวนมาแล้วก็จะมาเส้นไหว้อยู่ สถานที่นี้ ชัดเจน
ฝนบ่ตกครับฝนบ่ตกเด้อ
ได้
เพราะว่า เขาแซนโดนต้านมันเป็น
ประเพณี
ประเพณีของเหียงของ
ของคุยกับ
ไทยลาว
จะเป็นประเพณีของเขมร
ของเขมร
ของเขมร จะเป็นประเพณีของ เสียงเพลงมา
มาแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเรากลัวลิขสิทธิ์เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์
ครับ
อาจารย์ก็ ไม่รีร่ำทำเพลงเนาะ
งวดที่แล้วอาจารย์ให้ถูก เลข
62
62ตรงๆครับ
ใช่ เพราะว่า
เดียว
ใช่
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว62
วันนี้เลยสปอยต่อ
แล้วก็งวดนี้ก็จะปล่อยต่อเลย แล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็จะปล่อยต่อปล่อยให้เลยเพราะว่าตอนนี้ เดี๋ยวเสียงเพลงมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะกลัว YouTube โดนลิขสิทธิ์เพราะว่าเขาจะมีพิธีรำก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จเรา รำเราก็จะค่อยถ่ายเก็บบรรยากาศต่อไป
ครับ
เพราะว่าอันนี้เราไลฟ์สดอยู่อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงเพลงเข้า
บวงสรวง
ใช่เดี๋ยวเสียงเพลงมาจะโดนลิขสิทธิ์
เขียนนะครับอาจารย์ เอาเน้นๆครับเน้น
รวดเร็วว่องไวนะคะ
ว่องไว นิ่ง
ปูครับเสียงเป็นยังไงครับแจ้ง การรับชมที่แอด ว่าเสียงตอนนี้ใช้ไมค์แล้วเนาะ
ความน่าจำ
เจ้าของนี่
อ๋อขอบคุณ
อาจารย์เขียนให้เลยเนาะ
อมรรัตน์เนาะ
เขียนให้ชัดๆเลยอาจารย์ เน้นๆเลย
ก็มาตามตัวเลข
เอาให้จะบะเชงเลย
อาจารย์แซม ตัวไหนมาอาจารย์ครับคุณ ยงยุทธนะครับ
ยงยุทธ
มาแล้วนะครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้ปิดเสียงนะครับ สีเด้อ
7
เป็นแนวทางของอาจารย์แซมเนาะงวดที่แล้ว62เขาตรงๆ
ครับ
762
ครับ
แต่ว่าเขาสองตัวเนาะนะครับ มาแบบด่วนๆนะครับท่านผู้ชม
คุณไก่ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ
ไอ้รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์จะบอกว่า59เม็ดเดียว
ครับ
59เม็ดเดียวซื้อเน้นหนักๆเลยแล้วก็ให้ลูกศิษย์ทุกคนเอาไปลุ้นเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เมื่อถึงคนมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน
ครับ
อาจารย์ก็จะปล่อยตัวเลขให้เลย
ปล่อยไปก่อนเนาะ
ปล่อยไปก่อนเลยอ่ะ517เม็ดเดียว5175แล้วก็17แล้วก็95อันนี้ให้ไปก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไม่ได้ยินเสียง
ครับ
ใครที่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เลย
ครับ
แคปหน้าจอไว้นะ ใช่แคปหน้าจอไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งคนจะเยอะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินอะไรเพราะว่าเดี๋ยวขบวนแห่มาถึง
ครับ หมุนมาเรื่อยๆอาจารย์
อ่ะ
แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมแคป
แคปไว้เลย